แล้วเจอกันนะคะที่รัก
ที่รักใครโทรมาเหรอ หืม
เปล่าค่ะ พอดีแม่โทรมานะคะแม่ป่วยฉันต้องรีบไปดูแลท่าน
อ้าวจริงเหรอเอางี้ไหมเดี๋ยวผมไปด้วย
อ๋อไม่ต้องหรอกค่ะ คุณมีงานต้องทำนี่
จริงด้วยอ่ะผมลืมไปเลย อ๋อ ก่อนที่ผมจะไปทำงานเนี่ยผมมีของให้คุณด้วยนะ
จริงเหรอคะอุ๊ยอะไรอ่ะฉันดีใจจังเลยค่ะ
คุณต้องชอบมากๆแน่เลยอ่ะ เซอร์ไพรส์นะคะ
อุ๊ย
เป็นไงบ้าง
อะไรกันอะซัน นี่มันกระเป๋าโนเนมนี่
มิ้น คือซันสัญญานะว่าถ้าซันได้เลื่อนตำแหน่งงานเมื่อไหร่เนี่ย ซันจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้มิ้นเลยนะ
นี่ซันพูดแบบนี้มากี่ปีแล้วจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ถ้าได้เลื่อนตำแหน่งจะซื้อบ้านหรูใจกลางเมืองให้ทุกวันนี้เรายังต้องเช่าบ้านอยู่อยู่เลย
มิ้น มิ้นอย่างงอนสิ ซันสัญญานะว่าวันหนึ่งอ่ะจะทำให้ได้อ่ะ
พอเถอะฉันเลิกคาดหวังกับคุณแล้ว ฉันขอตัวไปหาแม่ก่อนไว้เจอกันนะคะ
มิ้น
พอดีฉันลืม
ช่วยฉันในเหรอ ไปหาแม่เนี่ยเอาไปทำไมอะฮะ
เออ ไม่ใช่คือฉันลืมเก็บน่ะ
มิ้น คุณมีอะไรจะบอกผมไหมเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยคุณเปลี่ยนไปมากเลยนะคุณรู้ตัวไหม
เปลี่ยนไปอย่างนั้นเหรอ นี่ถ้าคุณไม่เชื่อใจฉันอะเราก็คงคบกันไม่ได้ เพราะคนไม่เชื่อใจกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกนะซัน
อ๋อมิ้น ผมขอโทษนะ ผมเชื่อใจคุณนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะแล้วก็ ฝากสวัสดีแม่คุณด้วยนะ
ค่ะ รอนานไหมคะ
ไม่นานหรอกครับ คุณมิ้นตัวจริงนี่สวยกว่าในรูปอีกนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ผมซื้อกระเป๋ามาฝากคุณครับ
จริงเหรอคะ
คนสวยๆอย่างคุณเนี่ย เหมาะสำหรับของสวยๆเหมือนกันนะครับ
โห นี่มันแบรนด์เนมที่ฉันอยากได้เลยอะ ขอบคุณมากเลยนะคะเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
มันเป็นของที่คู่ควรกับคุณนะครับ คุณมิ้นครับ ทำไมคุณมิ้นถึงเล่นแอปหาคู่อะครับ คนสวยๆแบบคุณเนี่ยไม่มีแฟนเหรอ
คือจริงๆแล้วฉันก็มีแฟนแล้วนะคะแต่ว่าแฟนฉันเนี่ยเขาสนองความต้องการให้ฉันไม่ได้ฉันก็เลยต้องมาหาเอาที่อื่นนะคะ
คุณคงจะเบื่อมากสินะครับ
แน่นอนค่ะ แต่ตั้งแต่ที่ฉันได้เจอคุณเนี่ยคุณก็ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุขขึ้นมากเลย เออสักครู่นะคะ ฮัลโหลค่ะ
ที่รัก วันนี้คุณจะกลับกี่โมง
นี่ฉันก็บอกว่าฉันดูแลแม่อยู่แม่ไม่สบายแค่นี้ก่อน <laughs> แม่โทรมานะคะ
ครับ คุณมิ้นครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่บ้านของผมไหมครับ อยู่แถวทองหล่อ ใจกลางเมืองเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปสนุกกันที่นั่นดีกว่า
จริงเหรอคะคุณมีบ้านหรูอยู่แถวทองหล่อใจกลางเมืองจริงๆด้วย ไปค่ะฉันอยากไปอยู่พอดีเลย
ได้เลยครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมพาไปเองนะครับ
ได้ค่ะ
กินก่อนไหมครับ
ได้ค่ะ <laughs> คุณทานก่อนเลยค่ะ โห บ้านสวยมากเลยค่ะ ฉันชอบมากเลย
ชอบใช่ไหม นี่คุณ ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะ
เซอร์ไพรส์อะไรอีกอะคะ
รอผมแป๊บ รับรองว่าเซอร์ไพรส์เนี้ยคุณชอบแน่นอน หันหลังไปก่อน
ได้ค่ะ มาแล้วเหรอคะที่รักฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เป็นไง เซอร์ไพรส์ไหม
เออ ซัน คุณมาที่นี่ได้ไงอะ
ผมต้องถามคุณมากกว่า ว่าคุณมาที่นี่ได้ไง ไหนบอกว่าไปหาแม่ไม่ใช่หรอ แล้วทำไม ถึงมาเดทกับเพื่อนผมได้หึ
ฮะเพื่อนคุณ
ใช่ ผมเพื่อนซันเองแหละ
ตกใจใช่ไหม เอาจริงๆนะมิ้น ผมสงสัยคุณมานานแล้ว ว่าทำไมคุณเนี่ย ถึงเปลี่ยนไปไม่เหมือนคนเดิมที่ผมรู้จักเลย ที่รักทำอะไรอยู่ครับ
เออ
ที่รักท้องหิวน้ำอ่ะ ไปหยิบให้หน่อยสิ
ก็ได้รอตรงนี้แป๊บนึง
นี่มันอะไรกันอะมิ้น คุณคุยกับผู้ชายในแอปหาคู่เหรอ อะไรอยู่เนี่ย คุณรู้ไหม ผมทำงานมาเหนื่อยมากนะ แต่ทุกครั้งที่ผมกลับมาเนี่ย ผมก็พยายามนะ พยายามเติมเต็มความรักระหว่างเราสองคนนะแต่คุณก็ปฏิเสธมันมาตลอดอะ จนผมเนี่ย ได้เห็นว่าคุณเล่นแอปหาคู่ ผมพยายามทำความเข้าใจนะ แต่ผมก็อดคิดไม่ได้จริงๆอะ ที่รักเขามีเรื่องจะบอกอะนี่ดูนี่สิ
พอดีว่า ฉันต้องรีบไปหาแม่อะเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกัน
ที่รักแต่มันเป็นเรื่องสำคัญนะ คุณรู้ไหม วันนั้นเนี่ยผมตั้งใจนะ ที่จะมาบอกคุณว่าผมได้เลื่อนตำแหน่ง แต่คุณก็ไม่สนใจผมเลยอะ เอาแต่พูดว่าต้องไปหาแม่คุณนะ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ย อดคิดไม่ได้จริงๆว่าคุณเนี่ย ยังเล่นแอปหาคู่นั้นอยู่ไหม ผมเลยให้เพื่อนผมเนี่ยลองทักหาคุณดู ว่าอยากรู้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว จนในวันนี้ ผมได้รู้ความจริงหมดแล้ว
ซันฉันอธิบายได้นะคุณต้องฟังฉันอธิบายก่อนคือเรื่องทั้งหมดไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณคิดนะ
ผมเข้าใจที่รัก ผมเข้าใจ กระเป๋าแบรนด์เนมเนี้ย ผมเป็นคนซื้อให้เองแหละ เพราะผมเคยสัญญากับคุณไง ว่าถ้าผมได้เลื่อนตำแหน่งเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะซื้อให้คุณ
งั้นแสดงว่า คุณไม่ได้โกรธฉันจริงๆใช่ไหม คุณยังรักฉันอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใจเย็นก่อนที่รัก นั่นมันเมื่อก่อน ไม่ใช่วันนี้ วันที่ผมได้รู้ความจริงทุกอย่างไง อ๋อ แล้วผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปนะ คุณเห็นบ้านหลังนี้ไหม ผมซื้อมันนะ เพราะว่าผมได้เลื่อนตำแหน่งแล้วเนี่ย ผมกะจะเซอร์ไพรส์คุณไง แต่คุณเนี่ยกลับเซอร์ไพรส์ผมมากกว่า
ซันฉันขอโทษนะฉันว่าเรายังมีโอกาสเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะฉันรักคุณนะซัน
รักเหรอ จำคำหนึ่งได้ปะ มีคนคนหนึ่งเนี่ย เคยบอกผมนะ ถ้าเราไม่ไว้ใจกันแล้วเนี่ย ก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้ ผมว่าคุณกับผมเนี่ย คงไปต่อไม่ได้จริงๆอะ เพราะว่าผมเนี่ย ไม่ไว้ใจคุณแล้วไง
ซัน
ตอนนี้
วันพรุ่งนี้จะเป็น
คุณออกจากบ้านผมไปได้แล้ว
อย่างไรเมื่อไม่มีเธอ
หรือว่าจะให้เพื่อนของผมเนี่ย ลากตัวคุณออกไป
หยาดฝนที่โปรยลงมามันทำให้ชาไปทั้งใจ หลับตาครั้งใดก็มีแต่เพียงภาพเธออยู่ในนั้น
โอเคไหมเพื่อน
ไม่เหลือเรี่ยวแรงจะทำอะไรต่อไปอย่างที่
โอเคเว้ย ไงก็ขอบใจมึงมากเลยนะ
สู้เพื่อน
ฝัน อยากให้คืนนี้มันผ่านพ้น ที่ต้องจมอยู่กับหยาดฝนและหยดน้ำตา